สวัสดีครับอยู่กับช่องโปแลนด์พาเลาะครับ วันนี้เก็บมะละกอครับ เก็บมะละกอได้เก้าตะกร้านะครับเนาะ นี่ครับ เก้าตะกร้าเก้าเข่งนะครับเนาะ ครับมะละกอแขกนวลครับ ลูกสวยๆงามๆนะครับเนาะประมาณนี้ครับ เก็บบ่หลายนะครับเนาะเพราะว่า รถมันใส่ไปได้บ่หลายนะครับเนาะ มันรถกระบะนะครับเนาะ มะละกอแขกนวลตำนี่จะเก็บประมาณนี้นะครับเนาะจังจะไปใส่ถุงครับเนาะ เอ่อมันจะบ่คือฮอลแลนด์ครับเนาะฮอลแลนด์กินสุกหรือมะละกอฮาวายครับ จะจับเอ่อจะเก็บใส่โฟมนะครับเนาะรอให้มีจุดแต้มนะครับเนาะถ้าเป็นมะละกอกินสุก อันนี้เป็นมะละกอตำครับจะไม่รอให้แก่เท่าไหร่นะครับเนาะให้พอดีตำนะครับเนาะ แก่ๆพอเหมาะแก่เกินไปก็ไม่ดีครับเดี๋ยวมันจะสุกเหลืองครับเนาะ อ่า นี่ครับ ถ้าโตกว่านี้นะครับเนาะ เวลาแม่ค้าซื้อไปตำนี่ครับมันก็จะไปอยู่น้ำแม่ค้ากว่าจะได้ขายกว่าจะได้ตำเนาะมันก็จะสุกครับ เพราะฉะนั้นต้องเก็บประมาณพอดีครับ ลูกพอดีเหมาะพอดีตำนะครับเนาะ กำลังสวยกำลังงามครับ อ่านี่เก็บไป สมทบกับอีกสวนหนึ่งครับเนาะ จะมีสวนใหญ่ อีกที่หนึ่งนะครับเนาะ อันนี้ เก็บไปรวมกันครับ มันก็ได้บ่หลายเนาะเนาะเพราะว่ามันบ่แม่นรถปิกอัพขนเนาะครับเนาะ ก็เก็บพอประมาณครับมันจะเหลือรถเนาะครับตามจริงได้เยอะกว่านี้ครับ ลูกตัวเมียเนาะเนาะกลมๆ ก็ได้ครับ ขายได้เหมือนกันครับเนาะสำหรับมะละกอตำครับ อันนี้ เก็บเพื่อไว้เนาะถ้ารอรถมาเอาครับ จังไดถ้ามันบ่เต็มรถก็ต้องเก็บเพิ่มเนาะเนาะถ้ามันถ้ามันเหลือรถนะครับมันจะยากเนาะครับเนาะ เพราะว่าเก็บไปอีกใส่อีกสวนหนึ่งครับสมทบกันครับเนาะนี่ครับ ถามว่ามันได้เยอะกว่านี้ไม่ได้ครับ แต่รถเอาที่จะเอาไปมันเอาไปไม่ได้นะครับเนาะ นี่ครับ อ่าบ่หลายนะครับเนาะ เอฟ ซี เพิ่นว่าคือเห็นแต่บักฮุงครับเนาะทำไมไม่เห็นเก็บสักทีนี่ครับ ก็เก็บสองรอบสามรอบแล้วครับแต่มันบ่หลายนะครับเนาะทีละอ่าสี่เข่งห้าเข่งสามเข่งนะครับเนาะ แต่ผมไม่ได้ถ่ายลงคลิปนะครับเนาะให้ดูนะครับเนาะนี่ครับ มื้อนี้ก็ได้เก็บออกมาแล้วนะครับเนาะ แต่ก็บ่ได้ถ่ายตอนเก็บครับเก็บคนเดียวครับ นี่ครับจะประมาณนี้ครับ สวยๆงามๆนะครับเนาะเป็นมะละกอตำแขกนวลครับตำส้มครับ ส่วนห้างนกนะครับเนาะ บ่ฮู้ว่าเห็นบ่ครับย้อนแสงครับนี่ครับรังนก ก็เฮ็ดได้ อ่าบ่แน่ใจนะครับเนาะว่าเพิ่นจะมาอยู่บ่ห้างนกห้างนี่ครับเพราะว่าเห็นเห็นแมวนะครับเนาะ เอานกมากินครับเห็นแต่ปีกสะเต็มเลยนะครับเนาะนี่ครับ รังนกที่ที่ผมลงคลิปก่อนหน้านี้นะครับเนาะ ครับมะละกอแขกนวลครับสวยๆครับครับจังไดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องโปแลนด์พาเลาะด้วยนะครับขอบคุณครับ